วันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอเสนางคนิคม ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนาเวียง ดำเนินการจัดกิจกรรมรณรงค์สร้างการรับรู้ และปรับเปลี่ยนแนวคิดให้เกษตรกรไม่เผาพื้นที่การเกษตร ในพื้นที่ตำบลนาเวียง กิจกรรมในงานประกอบด้วย การรับฟังบรรยาย การไม่เผาพื้นที่การเกษตร จากนายกิติศักดิ์ สิทธิประเสริฐ เกษตรอำเภอเสนางคนิคม และนายสมศักดิ์โสพลสุข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเวียง การร่วมเดินรณรงค์ห้ามเผาพื้นที่การเกษตร และการออกสร้างการรับรู้การรณรงค์หยุดเผา โดยขบวนรถจากองค์การบริหารส่วนตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ